คิดฮอดความเก่า ตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแด ไทบ้านว่าเหมาะสมเป็นสิ้นสองตอนอ่อนเชียร์ให้แต่ง สวัสดีครับ พี่น้องครับผม เจอกันกับผมอีกแล้วกับวันหยุดครับผมวันนี้หาออกเลาะทีมงานครับผม แวะมาบ้านอาจารย์เมษานะครับ พี่น้องมาหาเพื่อนหน่อยนะครับ มาชมนกบอกว่ามีนกมงคลให้ชมครับ พี่น้องวันนี้มาชมนกมงคลกันนะครับ นกก็เยอะเหมือนเดิมละนะครับ นี่พวกนกคัดนกเฉลยคัดครับพี่น้องนะครับ โอ้นกเยอะนกเยอะนกหลายครับ นกเฉลยใหม่นกหลายนกหลายครับนกหลายนกหลายหลายเหมือนเดิมโอเคครับผมพี่น้องหลายเหมือนเดิมหลายเหมือนเดิมอ่ะไปหาเจ้าของบ้านครับพี่น้องอยู่ไหนเนาะตามดูนกมงคลวันนี้ของบ้านครับอาจารย์เมษาครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงเนาะสบายดี
ครับ สบายดีครับ
นี่ครับไม่ได้เจอกันหลายเดือนอยู่เนาะ
ครับ หลายเดือนเลยครับ <laughs> ครับ
ก็เลยแวะมาหาเพื่อนหน่อยครับวันนี้ตัวนี้
เจ้าไซอิ๋วครับ
เจ้าไซอิ๋วโอ้มาบัดนี้ว่าทูลายไหมเนาะอาจารย์เมษาตัวรักครับพี่น้องตัวรัก
ครับ ครับตัวรัก
ตัวรักเขาเลยตัวรักเขาเลยครับ
ครับ
ตัวข้างหลังเราเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ไอเพชรนินครับ
โก
นกใหม่
โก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 อยู่เนี่ย
ครับ ครับภูอ่างคารมครับตัวนี้ ผูกเดียวครับ
ผูกเดียวใช่ไหม
ครับ
โอ้ยไอเพชรนินพี่น้องเลยอาจารย์เมษาเทียบครูได้ไหม
ครับ ได้ครับได้
เนาะ เดี๋ยวโอ้เสียงใหญ่ครับพี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่า
มันเป็นอะไรนะโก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 เลยวะ
ครับ ครับ
ไปถือไปด้วย
เดี๋ยวไปด้วยครับ <laughs> พลานครับตัวนู้นข้างบนครับอาจารย์
ถือไปด้วย ค่ำทีเดียว ให้อาจารย์เมษาเอาลงมาดูตัวครับพี่น้อง โอ้ นี่นะ
ครับ
นกภูเขาใช่ไหม
ใช่ครับที่เราไปหน้าพระลานกันนะครับ ที่ได้มาผมให้อาจารย์ไปตัว
ใช่
ครับ นี่แหละครับ ชุดนั้นแหละครับ หน้าพระลาน
เสียงใหญ่
ครับ
เต็มสูบเลยใช่ไหมอาจารย์เมษา
ครับเต็มสูบแล้วครับเพราะว่ามันได้ขวบพอดีครับ
นะ
ได้ขวบหน่อย
ขวบหน่อยได้ขวบหน่อยๆเลยใช่ไหม
ๆครับ
มันนก กี่กุกครับ
สองกุกห้อยครับตัวนี้
เป็นสองกุกห้อย
ครับ
มันมีอะไรบ้างเนาะอาจารย์เมษาเนี่ยเดี๋ยว
ลมครับตัวนี้ครับ
ต้อง
<laughs> อารมณ์แบบฟังสบายๆเพลินๆเลยครับ
เสียงเท่ากันเลยใช่ไหมกับไอ้เจ้าเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับ
คือสวยเท่าวะ โกโกโก โกโกโก อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์เมษาเดี๋ยวจดครูเอาไปข้างล่างไหม
ครับข้างล่างก็ได้
เนาะ ข้างล่างเนาะ
ครับ
ครับผมทีเด็ดพี่น้องครับผม ตัวนี้ทีเด็ด นะครับต้องมาดูตัว ต้องมาดูตัวครับ
กุกเดียวครับเสียงโตครับ
เดียวเสียงโต
ครับ
คูแล้วใช่ไหมอาจารย์เมษา
ฟูแล้วครับ จดก็ฟูครับ
ตัวนี้คือ
เจ้ากวักซับครับตัวนี้เจ้ากวักครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ตอนที่นั่นมันสลับเลยครับ
นะ
ครับแต่ ส่วนมากมันจะหนักขวาซะมากครับ
นกมาจากไหนอาจารย์เมษาดูตัวตนครับผม
ตัวนี้นกมา ไอ้ ฝั่งบางสีเมืองฝั่งทางนู้นนะครับ
ไปเอาไปดูตัวตนชัดๆครับผม
ครับ
3ตัวเน้นๆพี่น้องเอ้ยวันนี้อาจารย์เมษาเจอผมบุก
มีอ่างเลยครับ <laughs> อ่างคำหนึ่งครับ ไอ้ตัวนู้นก็อ่างคำหนึ่งครับ
ตัวไหนครับ
ไอ้กวักครับ
โอ้กวักก็อ่างเหมือนกัน
ครับ
ครับ เดี๋ยวดูไอ้กวักกวักคูไหมกวัก กวักคูไหมกวัก
ครับ
กวักคูไหมเอ่ย กวักคูไหม
ครับ ก็วันนี้ไม่ว่างครับ เพราะวันนี้ติดธุระครับ อ๋อครับ ครับ ครับเดี๋ยว ครับ
นกอ่างครับพี่น้อง นกอ่าง
หาไม่เจอครับเดี๋ยว
นี่อ่างหนึ่งคำ
5 นาทีโทรมาได้ไหมครับ
นะครับตัวนั้นก็ นะครับนั่นก็นกอ่างเหมือนกัน
ครับได้ได้
ครับพี่น้องครับผม
ครับ ครับครับ
สวยครับ เอ้าดูตัวตนชัดๆครับพี่น้อง เจ้ากวักซับ ครับนกหนึ่งกุกเสียงกลางบน หัวเล็กๆครับพี่น้อง อาจารย์เมษา กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
ขวบ ได้ขวบแล้วครับ
ได้ขวบแล้วใช่ไหมอาจารย์เมษา
ครับ ขวบประมาณเดือนหรือ2 เดือนประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เปิดอยู่ใช่ไหมครับตัวนี้
เปิดอยู่ครับ
นี่แหละครับ พามาดู นกกวักซับ ขวาบ้างซ้ายบ้างแต่
ครับ
ขวานี่
หนักขวาครับ
หนักขวาใช่ไหมครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องกวักซับครับผม เดี๋ยวใครสนใจก็เดี๋ยวผมเอาเบอร์ขึ้นให้นะครับ กวักซับครับผม ส่วนผมนี่ก็ ไม่มีตังค์ <laughs> อยากได้อยู่ <laughs> ครับตัวนี้ไอ้พระลาน
ครับหน้าพระลานครับ
หน้าพระลานนะครับนกจากสระบุรี นะครับ เสียง สองกุกห้อยนะอาจารย์เมษาเนาะ
ใช่ครับ
สองกุกห้อยครับผม
เสียงโตครับ
เสียงโต อ่
อ่างคำหนึ่งครับ
างคำหนึ่ง ตัวนี้ ก็
อารมณ์ดีเลยครับ
คารมดีใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้ก็ ให้ผมเนาะ
ได้ครับได้
<laughs>
ได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับแม
เอ้ย
่
ครับผมตัวนี้เจ้าพระลาน
ครับ
ครับเจ้าพระลานครับหนึ่งกุกเสียงโต นะครับพี่น้องครับผม ตัวนี้ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับพี่น้อง
ไม่มีตำหนิเลยครับนกตัวนี้
ครับ ตัวนี้ กี่เดือนแล้วอาจารย์เมษา
ก็ขวบ
ขวบ
ได้ ขวบกว่าแล้วครับ
มันได้เฉลยหรือยังครับ
ได้เฉลย3 ตัวครับ
โอ้เราถือว่าเป็นนกฝึกเนาะอาจารย์เมษาเนาะ
ครับฝึกครับเฉลย3 ตัวครับ
ถือเฉลยสามตัว
เพิ่งเข้าพเนียด3 ครั้งเองครับติด3 ตัว
เข้าเนี่ยสามครั้งติดสามตัว
ครับ
อ่ะ นะครับ
เบาไม้เลยครับ
เจ้าพระลาน
ครับ เนี่ยรอยหางแตกๆอะครับเข้าพเนียดครับไม่กล้าจับมันตัด <laughs> ครับเสียดาย
นะครับ ไม่ตัดมันหรอก เสียดายมัน
ครับ
คารมครบ
ครับครบเครื่องเรื่องคารมเลยครับ
โอ้โห ซัดกันสนั่นเลย เจ้าพระลานอันนี้ เอาครับอีกตัวหนึ่งพี่น้องสามเน้นๆวันเนี้ย
ครับ
ดูนกจานเมษาดู
ครับเจ้าเพชรนินครับ
ตัวนี้ อันนี้เพชรนินพี่น้องครับผม นี่เสียงใหญ่เลยเนาะ
ครับ
เสียงใหญ่คารมเลยพี่น้องครับ
อารมณ์ไม่เป็นรองใครครับ
โกโก้โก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 เลยครับผมตัวเนี้ย
ครับ ปูอ่างเต็มที่5 คำครับ
อ่างเต็มที่5 คำ
ปลูกเดียว
กุกเดียว สวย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 
หมานครับตัวนี้หมานกว่าเพื่อนครับ
สามตัวเน้นๆนะครับผมพี่น้อง
ครับ
ก็ตัวนี้ได้เฉลยกี่ตัวแล้วนะอาจารย์เมษาเจ้าเพชรนิน
ตัวนี้นกเพิ่งจะเล่นได้เฉลย20 บวกเองครับ
โอ้ เจ้าเพชรนินนะครับผม
ครับไม่ค่อยได้เล่นมันครับถนอม
แต่ว่าไอตัวรักก็
เจ้าไซอิ๋วครับอยู่ข้างบน
เนี่ย <laughs> ตัวรักครับผมตัวนั้นตัวรักจริงๆ
ครับ เจ้าไซอิ๋วครับ
ของอาจารย์เมษาบอกว่าตัวรักจริงๆแบ่งไม่ได้หรอกอาจารย์ว่างั้น ตัวนั้น
ขอเก็บไว้ตัวครับ
พอได้เนาะนกมันต้องมีตัวรักเนาะอาจารย์เมษาเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ตัวรักสักตัวพอได้ เอาไว้ให้เราเล่น
แต่ก็ ครับ มี4 ตัวที่อยู่ข้างบนเอาลงมานี่แหละครับ
ครับ นี่ละ
รักทุกตัวแล้วครับ
รักทุกตัวนะครับอันนี้ เพชรนินนะครับพี่น้องดูตัวตนชัดๆนะครับพามาชมครับพี่น้องพามาชม
ครับ ลูกป่าร้อยครับ
ครับ ใครสนใจก็ โทรเบอร์ได้นะครับผมจะเอาเบอร์ปักไว้นะครับก็คุยกับอาจารย์เมษาเอานะครับ อันนี้เจ้าพระลาน นะครับ
ขนดีมากเลยอาจารย์สวย ยังไงก็ติดนกตัวเนี้ย ครับ ถ้าขึงเล่นหน่อยนะโอ้โห ตัวใหญ่ครับลูกใหญ่
เป็นนกสองกุกห้อยนะอาจารย์เมษา
ครับสองปุกห้อย
นะครับ ดูทรงครับพี่น้องครับผม ทรงดูรูปร่าง นะครับ มีแต่ เสียงกลางบนหมดนะครับมีแต่เสียงกลางบนหมด
ครับ
สามตัวเลย นะครับตัวนี้ครูเสียงดังครับพี่น้อง เจ้ากวักเนี่ย เจ้ากวักนี้ครูเสียงดังครับ ตัวตนชัดๆ สวยสวยสวย กวักซับนะครับพี่น้องก็ คนเลี้ยงนกส่วนมากก็จะหานะครับนี่แหละแบบนี้แหละ นะครับ แต่ว่าสายต่อ ก็ต้องหานกหมาน
ครับ
อ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวนั่ง ฟังไปเรื่อยๆครับ FC ตัวจริงนะครับคุณลุงครับสวัสดีครับคุณลุง
คร
สวัสดีคัรับ
บ
ซื้อว่าจังไดเนาะคุณลุง
คือสนครับ
ซื้อโอ้คุณลุงสน
เอ่อ
ได้ติดตามช่อง ของคุณลุงมีนกกี่ตัวครับ
ติดตาม ไอ้ สายหาครับอัน ยังเหรอไอ้ริมทางอะนักล่าริมทาง
นักล่าริมทาง
เออ อาจารย์กฤษดา
Jassada นักล่าริมทางโอ้อาจารย์ Jassada ยุ่นขอนแก่น
เออ
ขอนแก่นครับ
เออ
ขอนแก่นเหมือนกันผมก็ขอนแก่นเหมือนกัน
เออ มาเยี่ยม
มื้อนี้มาเยี่ยมเพื่อนครับผมมาเยี่ยมอาจารย์เมษาด้วย
เพื่อน เออ
นะครับคือผมมีแผนครับคุณลุง
เออ
มื้อนี้ผมมีแผน
อืม
คุณลุงมักบ่วิเคราะห์ให้แน่น่ะ
นะ
วิเคราะห์ให้แน่นกสองตัวนี่
ว่าเบิ่งว่าเป็นดอกก็ว่า ตัวไหนมัน ขยันเพิ่นแหละจัง ถือว่าต่อหมัน
เออคุณลุงเบิ่งตัวใดมันขยันมาดิครับ
เออขยันเคยขยันขันกับตัวนั้นแหละหมัน
ตัวนั้นคือแน่นอนแท้ว่าติตัวนั้น
เออ มีตัวซาตัวเร็ว
มีกี่โตครับคุณลุงมีกี่โต
อยู่หั่นก็มีสี่ห้าตัวอยู่
นกต่อมีกี่โตครับ
นกตัวพันมี เอาอยู่นี่แหละเอาแบ่งน้ำเพิ่นนี่แหละไปเลี้ยง
ไปเลี้ยง ขึ้นไปครับคุณลุง
เออ มีโตขึ้นอยู่
เออ
แต่ว่าอายุมันบ่ทันได้ดอก
ครับ
อายุ2 เดือน3
โอ้
เดือน
คุณลุงเวลาเล่นสิเล่นต่อเนี่ยคุณลุงเลี้ยงจักปี เป็นปีบ่
ก็ ตัวใดขึ้นเร็ว ก็ไปลองมึงนี่ดอกแต่ว่า คนละมันได้ขวบมันยังแน่นอน
อืม
ได้ขวบก็จัง ได้ขวบแล้วมันยังสิ เล่นดี
อ๋อครับผมได้ขวบแล้วจังค่อยสิเล่นดีว่าติครับคุณลุง
อืม ได้ขวบแล้วมันยัง สิขันดีอยู่ขันบ่ใครทันได้ขวบมัน ทั้งเที่ยมันก็บ่ ขันดีคือจังนกเลี้ยงโดนแล้วนะมัน
ครับผม
ยังเปรียวอยู่นะ
ครับผม เป็นจั่งใดถูกตาบ่มื้อนี้มา
อืม นะ
หรือแวะมาเบิ่งเรื่อยล่ะเนาะ
อ๋อมาเก็บ หมูกระทะร้านเอ้ยในวัดครับ
ครับ
ร้านแคมปิ้ง
เลยแวะมาฟังเบิ่งเนาะตัวใดถูกตาก็สิ
ก็มาเก็บ
ถือไปนำว่าติ
ถือว่าพะเนียดก็ เก็บได้หลายอยู่
เออ มักอีกบ่คันลุง
นะ
มักอีกบ่
ได้หลายแล้ว <laughs> เอานี่แหละสี่ตัวห้าตัวก็คือ
<laughs> ลุงเบิ่งสองตัวนี้ให้แน่นะนี่
นะ
เบิ่งสองตัวนี้ให้แน่นะนี่
ครับ
มันเป็นแบบใด เบิ่งวิเคราะห์ให้แหน่ นี่
ก็เบิ่งยังคนพาเบิ่งแล้วตัวใดปีกไขว้เพราะว่ามัน
ตัวใด
ไขว้มันดีว่าก็
ปีก
แกดูนกเป็นนะแกดูนกเก่ง
เบิ่ง
ครับ
เออ
ตัวใดปีกไขว้ว่าติลุง
เออตัวใดปีกไขว้
อื
ตามเพิ่นพาว่าล่ะตามเพิ่นพาเบิ่งล่ะอาจารย์เพิ่นก็พาเบิ่งนั่นล่ะ
ม อืม ครับ
ตัวนี้มันปีกไว้ดีอยู่
ลุงว่าสองตัวนี้ตัวใดเอ้า
ฮะ
ลุงว่า
ตัวนี้แหละสิคักกว่าหมู่
ตัวนี้บ่
อืม
ถ้างั้นตัวนี้ผมสิ ลักของอาจารย์เมษาไปนำตัวหนึง
<laughs>
กัน งานลุงว่ามันปีกมันไขว้อ่ะ
เออ
เออ
ไว้
ปีกไขว้เลยว่าติลุง
เออ
เซ็ตเลยว่าติ
ไว้มันเป็นว่ามันตำรามันดี
อืม
อืม เบิ่งหลายช่องอยู่เบิ่ง
อื
เออ
ม
แต่ว่าเล่นเฟซบ่คันเป็นปานใด
ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับคุณลุง
<laughs>
การติดตามมันเป็น
เออ
พอได้คลายเครียดเนาะคุณลุงเนาะ
เออ
ครับพอได้คลายเครียด
ก็บ่ได้ไป
อยู่บ้านครับ
ต่อไสดอกก็
ครับ
เลิกงานยาม เช้าแล่นหมูแล้วก็
อยู่บ้านครับ
ฮอดยามแลงก็
ครับ
พัก
เบิ่งแหน่ยามว่างเด้ก็เบิ่งแหน่ไป
พักผ่อน นะ
อยู่
เออ
ครับคุณลุงพักผ่อน
กับอาจารย์ลี่ครับ
อัน
เอาน้ำ
อยู่ อยู่กับ
อ๋อเดี๋ยว
เฮา ใจเฮามักจั่งใดมันก็ เป็นความสุขของเฮาล่ะวะ
ได้ยินไหมครับ
โอ้ยถูกต้องครับคุณลุงเนาะครับเนาะมันเป็นความสุขของเฮา
เออ อืม
อยู่กับอาจารย์ลี่ครับอยู่บ้าน
พอได้
ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ว่ารำคาญแหละ
ครับ
แม่นครับผม
<laughs> เออ
อาจารย์ เข้ามารับผมด้วย
อืม
ผมยังไม่ได้เก็บไก่เลยครับครับ
อืม
อาจารย์เมษาเราจะไปธุระแล้วครับพี่น้อง
เออ
เออโอ้ ตัวนี้ลุงเรียกให้แล้ว แต่ว่านี่เด้อครับพี่น้องครับผม ใครสนใจนกกวักซับนะครับ นกกวักซับนะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้บ่กล้าจับของเพิ่นครับผมเสียวนกไปน้ำตัวหนึ่งพี่น้องครับมื้อนี้ เสียวนกไปน้ำตัวหนึ่ง
เฮ็ดไม้กาวเอาไม้กาวไม้ไผ่ดอกบ่ได้
นี่แหละมาตรฐาน
อันนี้บ่ทันได้ไปทางไส
อาจารย์เมษาตัวนี้เป็นไงบ้างเนี่ยมาจากไหน
นั้นนก ฝึกติด10 ตัวแล้วครับจะเปรียวแต่เล่นดีครับ
ฮะ
เสียงเล็ก
เออมันครูขึ้นดานดีดีอาจารย์เมษา
ครับ
ครูขึ้นดานครูคล้ายๆครูกาเหว่าไหม
ครับนั่นแหละ
เออ
ครับ
คล้ายๆครูกาเหว่ายืนฟังอยู่เมื่อกี้นี่ไหม
ใช่ครับ
นก
ตอนนั้น เล่นดีครับเล่นได้ทั้งวันเลยครับนกตัวนี้ครับ
อืม
นกแคะแต่ว่าดิน
ขยัน
บัดหันหลังให้บัดขันเด้
ครับ
ตัวเนี่ย
เดี๋ยว
นกดิ้นนะเนาะนกแคะนะเนาะ
ผม
ลุง
เก็บสองตัวนี้ก่อนครับ
เดี๋ยว
ฮะ
โอ้ตัวนี้ ลืมไป
เก็บเลยบ่
ดิ้น
เอาขึ้นก่อนครับเดี๋ยว
มันสิแตกแต่ว่าบัดหันหลังให้
จะลงเอาน้ำมาให้
เออเออ
ครับเดี๋ยวลงเอาน้ำมาให้
ขันดี
เออ นะครับพี่น้องครับผม
อืม อืม
เดี๋ยวให้อาจารย์เมษาเก็บไปสองตัว นะครับตัวนี้ ผมจะเอาไปด้วย นะครับ ตัวนี้เอาไปด้วย
อืม
เป็นไงลุง
ตัวนี้เพิ่นเอามาแต่โคราชว่ามัน
ฮะ
เพิ่นว่านกฝึกได้หลายตัวแล้ว
แม่นครับ
มันมาแต่ บ้านโคราช
ตัวนี้ผมจะเอาไปด้วย
นก มันนกเมืองนก ทางบ้าน
นกทางบ้านนอก
บ้านนอก
ครับนกทางบ้านนอกเขา จะได้อยู่เนาะลุงเนาะ
ได้อยู่ มันว่าปีกมันบ่ปะ
แม่นโอ้นี่ครับมีคนเลือกให้ครับพี่น้อง หานกไปฟังครับผม หานกไปฟัง
แลกข้อ
อาจารย์ใน
ออกเหลืองๆแดงๆเหลืองๆ
อาจารย์เอกเอานกมาเปลี่ยนโอ้บ่มีนกฟังต้องหานกไปฟังครับขาดอีหยังสักอย่าง
<laughs>
โอ้ ลายคอมันเป็นไงก่อนลุง ลายคอมันเป็นไงก่อน ลุงว่า ฮะ
แต่ว่า เคยเลี้ยง ตัวหนึ่งเนาะ เพิ่น เอาต่อหลายมื้อแล้วล่ะ
ครับ
นกเสียงใหญ่คู่อ่าง
ครับ
ข้อดอกเหลืองๆนี่แหละ
ครับ
มามันก็คู่อ่างตลอด จนว่าเฒ่าตาย
ครับ
เฮารู้จักว่ามันก็คือดอก แต่ว่ามัน จนว่าเฒ่าคักหลายจนว่า เสียงบ่ออกมา
โอ้เฒ่าตายคามือของลุงเลยแม่นบ่อยู่นำกันจนตายเลย
บ่ตายหรอกวันนี้ว่ามันขันบ่ออกเสียงก็เด้
ครับ
มันละเปลี่ยนหลายเจ้าแล้วนะ
ครับ
เจ้าละ4 ปี5 ปี
ครับ
เจ้าละ6-7 ปีก็มี
ครับ
คัน เรียนตะกี้มันบ่ทันมีหยังเนาะ
ครับ
ก็เรียนอยู่บ้านนอก
ครับ
เรียนถ้ารุ่นหลายรุ่นหลายรุ่นหลายเปลี่ยนหลายมือแล้วนะ
ครับ
บัดมาอยู่นำเฮานี่ มันเรียนจนว่ามัน บ่มีเสียงแล้ว หลายปีกันอยู่นำเฮา5-6 ปี เอาสุดท้ายแล้วเอาไปปล่อย
โอ้ปล่อยคืนธรรมชาติเลยแม่นบ่ลุง
เออ ปล่อยก็หากินมาเป็นดอกขึ้นมาคือเก่า
ขึ้นมาคือเก่า
<laughs>
โอ้
ได้เลี้ยงมันคือเก่า
จะเลี้ยงคือเก่า
เออ
โอ้
เอา
แม่นบ่ลุง
หางบ่หักเลยนะนกแพงหาง
นกแพงหาง โอ้ยนี่กับ ปรมาจารย์คือกันนะครับเราเบิ่งนก ฟ้าขาดคือกัน ลุง
ตะกี้ไปอยู่บ้าน ก็เล่นดีแล้วเดี๋ยวนี้บ่ใครมีเวลาเล่นมันได้หรอกทำงาน
เนาะลุงเนาะมันทำงานผมก็
แล้วก็เลี้ยง ข้อมัน ออกเหลืองทองๆนะ
ลายข้อมันหนาครับ
อืม
โอ้ เอา
โอ้โหดูรอยแงว
โอ
น้ำใส่
้อ่ะโอเคครับพี่น้อง
มารักสอนมา
ผ่านอยู่บ่ลุง
นะ
ผ่านอยู่บ่
ไม่ได้ทาโดนหรอกนะ
โอ้ย คำนี้พี่น้องครับผม
ไม่ได้ทาโดนหรอก
เอาอันนี้ก็โอ้ยมาดูอะไรอีกเนาะเนี่ยเนาะ อาจารย์เมษา
ครับ
แบบไหนเนี่ย
ตัวนี้ ลูกป่าผมทำไว้ ต่อกิ่งครับ เสียงโตครับ สองกุกสองกุกเต็ม ภูอ่าง
อาจารย์ เอาไว้ไหนตอนนั้นนะ
ไว้บนหลังตู้เย็นครับไว้ในห้องนอนห้องแอร์ครับตัวนี้นอนห้องแอร์
<laughs> เอาไว้บนหลังตู้เย็นเลยครับพี่น้องครับผม
ครับ นอนห้องแอร์ครับมันยังเป็นลูกนกอยู่ครับ
ผมก็มีตัวหนึ่ง
ครับ
จันเสียโรดเสียโรด
อาจารย์โรจน์ส่งมาให้ขาใหญ่ขาใหญ่
ฝากความคิดถึงนะ
ครับฝากความคิดถึงอาจารย์โรจน์ด้วยนะครับว่างๆเดี๋ยวไปเที่ยว
ส่งมาให้สักคู่น้อยไก่
ส่งไก่มาให้ผมสักคู่หน่อยครับไม่มีไก่เล่นแล้วเนี่ย ไปเมื่อไหร่ก็โดน
แถวคูเมืองเดี๋ยวนี้เขาเรียกเสียแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> ครับโอ้
ออกเป็นหมานเลยอู้
ครับ
อันนี้แกทำสาย
เอาไว้ต่อกิ่งครับตัวนี้
เอาไว้ต่อกิ่งครับพี่น้อง
ลูกนก3 เดือนเองครับตัวนี้ 3 เดือน
ครับ 3 เดือนใช่ไหมอาจารย์
ครับมันติดพเนียดครับสร้อยยังไม่ขึ้นเลยเอามาทำไว้เป็น2 ปุกเสียงใหญ่2 ปุกเต็ม มีอ่างครับ
เชือกผูกขา2 ปุกเต็ม
ครับ
อ่างคำหนึ่ง
ลงไปอยู่บ้านเดียวกันครับ
อ่าง 4-5 คำได้ครับ
อ่าง 4-5 คำ โอ้มันเชื่องแล้วเนาะอาจารย์ภาษาเนาะ
ครับ
นี่ ผมก็ จะหัดเล่นอย่างนี้แหละ ก็ได้มีน้ำเพลิน ตัวหนึ่ง ฮะ
ครับ
โอเคครับพี่น้องครับผม สวยสวยสวย
ตัวนี้
มันชื่ออะไรนะเจ้า
ไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับตัวนี้ครับ ผมไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับ
เราก็เล่นแบบนี้เรื่อยๆใช่ไหมอาจารย์เมษา
ใช่ครับจับเล่นครับทุกวันครับ
จับเล่นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับลูกสาวผมจับขนหลุดไปหมดแล้วครับเนี่ย
ผมต้องเล่นแบบนี้แหละ
ครับ
มือใหม่เด้ผมเหมือนนกดินเนี่ยมือใหม่เด้
ครับ นี่ 3 เดือนเองครับ
มือใหม่
นอนห้องแอร์ครับ <laughs>
โอ้งามงามงาม ไปจะกลับแล้วใช่ไหมลุง
อ๋อ
ครับ
ได้เก็บ
ไปเก็บไอ
ของเก็บ
เก็บของอีกเนาะลุงเนาะ ยังไงขอบคุณลุงหลายๆเด้อครับที่ให้ความรู้ครับ
ตามร้านค้าเลย
ลุงครับสวัสดีคร
ครับสัวัสดีสวัสดีเลยครับ
บ โอ้ขอบคุณหลายๆครับให้ความรู้ นั่งฟังพอสมควรพี่น้อง แต่ว่าผมชี้ตัวไล่เลยนะ ตัวไหนที่ เด็ดๆเนี่ยชี้ตัวได้หลายตัวครับ เสียงกลางบนก็มีเสียงหองก็มี นะอาจารย์เมษาฝั่งนี้ก็หลายตัวอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
ชี้ตัวได้อยู่ นี่ตัวหนึ่งครับผม แล้วก็มานี่ นะครับ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งครับ ชี้ตัวได้เลย เสียงดีหลายตัว นะครับ พี่น้องวันนี้ก็มาปล้นไปหนึ่งตัว
<laughs>
นะครับ แล้วใครสนใจที่มันไอ้กวักทรัพย์อาจารย์เมษา
ครับ ใครสนใจก็ทักได้นะครับ
ครับเบอร์
064-9455372 ครับ
064-9455372 ครับผมอาจารย์เมษา เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ขึ้นให้นะครับ พี่น้อง ยังไงก็ขอฝากติดตามเหมือนเดิมครับหายหน้าหายตาไม่ได้ไปต่อนกด้วยกันนาน
ครับ
นะครับ อาจารย์เมษา
เดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์
ให้ฝนลงก่อนได้ไหม
ได้ฝตสักหน่อยครับ
หลังสงกรานต์ เออให้ฝนลงสักหน่อยให้นก
คึกหน่อยครับ
ให้นกเรามันผัดขนดีๆก่อนเนาะอาจารย์เมษาเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ยังไงก็ขอฝากติดตามเหมือนเดิมครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง
ครับ
Jassada Sangdee ครับผมส่วนผมกับอาจารย์เมษาไปแล้วครับอาจารย์เมษาครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม เหมือนเดิมนะครับพี่น้องเหมือนเดิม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 